นี่เป็นจุดค่าบริการรถ ค่ารถไปกลับคนละ 20 บาทนะครับ ง่ายใจนำ นะครับ รถโดยสารนะครับ ไปกลับ รถสองแถว มันสิไกลปานนั้นติ คือได้แม่นบ่ ไกลติ เหมารถเลยครับ มานี่เหมารถเลย เบอร์ 5 55
ข้างในนะครับ
ไป
มันเข้ายืนนั่งอะไรตรงนี้
ไปเร็วๆนะครับ วัดถ้ำผาแด่น โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เสียว
ย่านบ่ไหม ย่านบ่
ย่าน
ย่าน เขาบอกให้มานั่งข้างในไง ก็ถึงแล้วไง โอ้ย เหมือนครับ ปิด 5 โมงก็สิปิดละ 4 โมงกว่าแล้ว โอ้ย สบายชิ ครับพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำภูผาแด่นนะครับ ตั้งอยู่บนระหว่างเทือกเขาภูพานและก็เทือกเขาภูผายนนะครับ ที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ เบิ่งใกล้มาฮอดจอดถึงก็ใกล้ถึงแบบเวลาที่เขาเจ้าใกล้สิปิดแล้วนะครับ เจ้าปิด 5 โมงแลงนะครับ อันนี้เป็นศาลาโรงเกลือหอฉันมาศาลาอุดมสมบูรณ์ น่าจะเป็นหอกับอาหารบ่ครับ เดี๋ยวเบิ่ง อันนี้มีหยังแหน่นะครับให้เบิ่ง เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนข้างเทิงก่อนนะครับ อากาศข้างบนก็สิเป็นแบบเย็นๆแน่นะครับ นี่ก็สิเป็นบริเวณด้านบนนะครับ กล้องย้อนแสงเนี่ยครับ อันนี้ดอกหยังน้อนี่ครับนี่ ระหว่างทางย่างเนาะครับสิมีดอกไม้งามอยู่ครับ อันนี้อาศัยแบบว่าเป็นธรรมชาติเนาะครับ อารมณ์คล้ายๆกับภาคเหนือล่ะครับ เนาะครับ เดี๋ยวอันนี้ กรุณาถอดรองเท้าสันว่าครับ เป็นหยังเนาะเดี๋ยวพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้สงสัยนะครับว่าคือหยัง มีเขียนชื่อ อ๋อ เชิญถวาย ตุงสวรรค์นะครับ ฝากชื่อไว้บนสวรรค์พะนะครับ ตามสีวันเกิดนะครับ โอ้ก็สงสัยอยู่เนาะครับ แม่น แปลกดีครับ นะครับ โอ้ส่วนข้างใน งามครับคุณ อันนี้เพิ่งเคยมานะครับครั้งแรก เป็นศาลาพระเครื่องพระเจ้านะครับ ศาลากันติวิจารณ์นะครับ เบิ่งใกล้ๆถอดรองเท้า อันนี้เป็นเฮ็ดด้วยอิหยังเนาะครับนี่ เนาะนะฮะเพิ่นบ่ได้ปิดไว้เนาะครับอ่านว่าจั่งใด สวยๆครับงาม แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับผมนี่จะเป็นพญาครุฑเนาะครับ อันนี้คำบูชาพญาครุฑ นะครับ ยังมีสั่นขึ้นไปอีกอยู่ครับ เพิ่นพากันขึ้นไปแล้วเจ้าของยัง คาตาถ่ายอยู่ครับ <laughs> เนาะ เอ้ยเพิ่น ขึ้นมา งามครับ เนาะ เพิ่น สวยสวยสวย อันนี้เป็นอะไรเป็นพระนอนเหรอครับ พระนอนบ่ครับคืออย่างบูชาพระพุทธ อะไรนะสีหะ พญานกนาถภูแด่นภูผาแด่นนะครับ สาธุเอาเด้อครับพี่น้อง นะครับ ทางเข้าไปอีกบ้านสุดนะครับ อันนี้จะเป็นศาลาอย่างข้างใน วัดถ้ำผาแด่น นะครับ อำเภอเมืองสกลนครเท่านี้แหละครับ นะครับ บรรยากาศดีแห้งครับ ข้าวเดียวก็สิได้เมื่อแล้วครับเดี๋ยวเขาเจ้าสิปิดก่อนนะครับ พาเขาไปรวมศาลารวมบุญนะครับ เดี๋ยวไปกราบไปไหว้พระก่อนนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับจะเป็นจุดแบบ กราบไหว้ หลวงพ่อเพิ่นนะครับพุทธรูป นะครับ ทางงานสิเป็นจุดชมวิว จุดชมวิวนะครับ นี่ให้เบิ่ง คนก็ยังมีอยู่ครับ คนอ่านเป็นจุดดอกไม้ถ่ายรูปสวยงาม นะครับ บันไดลงนะครับ ดอกไม้งามครับคุณ มีดอกไม้อย่างแหน่เนาะบัดนี้ จุดถ่ายชมวิววัดถ้ำผาแด่น นะครับดอกไม้เขาเจ้า นะ มันมีน้ำตกนะครับน้ำตกจำลองนำ น้ำตกจำลอง สวยสวยครับ ประมาณนี้แหละครับเอ็นยอด นะครับ ทางพุทธจะเป็นจุดชมวิว นะครับพุทธ ดอกไม้ว่าดอกไม้งาม นี่เป็นจุดชมวิว ปล่องเอียมวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวโทษนะโทษ อย่างทางนี้เป็นจุดชมวิว ทางนี้จะเป็นร้านอาหารบ่ครับนี่ บรรยากาศดีแห้งครับ ทางคุณจุดชมวิว นะครับทางนี้จะเป็นอีกทางหนึ่งที่เขาอันนี้เป็นทางลง เป็นอย่างน้อครับนี่ทางนี้
หนึ่งสอง
คนครับอีกทางหนึ่ง อ๋อตอนนี้ผมมักแห้งนี่ปลูกอยู่บ้านนำเลยครับนี่ สนชัดงามแห้งมากมาก นะครับ เป็นทางลง เป็นทางลง อันนี้เป็นอะไรเนี่ย น้ำอยู่ ห้องน้ำนะครับ โอ้ ทางรถเลี้ยว ลงทางลงพญาเต่า เออ ลงไปทางใด สะพานเชื่อมบุญนะครับ เออ เฮ็ดดีนะครับ เฮ็ดดีแท้ เฮ็ดดีเฮ็ดถึงแท้นะครับ พาไปทางนี้ก่อนครับ ต้นไม้งามแฮง บรรยากาศดีแฮงครับ สักใครมาแต่เว็นๆ เนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนั่นนะครับ ตกจำลองเป็นเนาะ งาม โอ้ย ตกลงมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอย่างพญานาคบ่ เออ พญานาคนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ ครับ ครับ ทางที่น่าจะเป็นพญานาคนะครับ เป็นพญานาค หัวพญานาคอยู่นี่ ทางนี้เป็นหางเนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศแดดลมลมตกแล้วครับ อากาศก็เย็นๆ แน่นะครับ อันนี้ทางนี้ก็สิเป็นทางขึ้นลัดไปทางที่เฮาลงมาว่าหั้นนี่ครับ เฮาขึ้นมาว่าหั้นนี่เนาะครับ นี่เป็นหัวพญานาคนะครับ เออ ทางพุ้น ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับ จุดเช็คอินนะครับ ขึ้นไปข้างเทิง นี่ก็จะเป็นจุดเสี่ยงทายแลกเหรียญนะครับ ว่านี่สวยครับนี่ บรรยากาศสวยงามแฮงครับ เนาะ นี่เป็นบริเวณพาโนรามารอบๆ นะครับ คอยก้อนคำที่วัดผาแด่นสกลนครนะครับ อันนี้เป็นจุดหยัง โยนเหรียญบ่ โยนถืกบ่ไหม
ร่ำรวย ร่ำรวย โยนแล้ว
อะไร ครับ ทางนี้เป็นพญาปู่ทวด พญาวานรติครับ หรือว่าจั่งใดนี่ครับนี่ นะครับ กลับแล้วเนาะครับ ทางลง ทางลงกับทางขึ้นมาคันนี้แล้วเนาะครับ เดี๋ยวรถสิเบิดเวลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสิได้พากันกลับ สิ 5 โมงแล้วครับ เนาะ เนี่ยครับ นี่เพิ่นเฮ็ดด้วยอีหยังเนี่ย คือเฮ็ดงามแต่ไม้แกะสลักบ่ครับ เนาะ โอ้ย มันงามงาม เฮ็ดมาแบบกลับแบบฟ้าวๆ เนาะครับ ครับ เดี๋ยวก่อนกลับนะครับ แวะเบิ่งตรงศาลาโรงครัว อุดมสมบูรณ์ เบิ่งข้างในเพิ่นเป็นอิหยังเนาะครับ เป็นไม้แกะสลักบ่หรือจั่งใด เป็นแกะสลักเหรอ เนี่ย เออเนาะ
แกะสลัก
แกะสลัก หรือยังไง สมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับ โอ้ เฮ็ดงามอีหลีครับ นะครับ ก็สิเป็นอีกทางหนึ่ง โอ้ สวย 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 ไม้ น่าจะเป็นไม้ทั้งหมดเลยครับเนี่ย เอาจับเบิ่งก่อนครับ เออ ไม้ ลงแลกเกอร์บ่ โอ้ ครับ สวย สวย โอ้ย เข้ามาเย็นจ่อยๆ นะครับ ทางพี้ก็สิเป็นแบบ ประมาณว่าจุดชมวิวนำนะครับ โอ้ เฮ็ดดี ทางพุ้น พุ้นนะครับ ภาพกว้าง เห็นไหม เออ นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งจุดชมวิวบัดนี้ครับ สวย แดดกำลังลม ลมตกเลย เอา ดอกอิหยังครับ คืองามแท้นี่ เอา เห็นไหมครับ พุ้น ป๊าด พุ้น สวย สวย ความสวยงามนะครับ พุ้น เฮ็ดได้งามอีหลี ไปครับ บัดนี้ รถรออยู่แล้วเนาะครับ จั่งใดกะเมือบ้านเมือซองเฮาเนาะครับ บัดนี้ โอเคครับ จั่งใดคลิปนี้ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ